ตามสบายเลยจ้าลูก อันนี้แข็งแรงแล้วค่ะ อันนี้ไม่พังแล้วลูก เอาที่หนูสบายใจเลยนะ บ้านใครเป็นแบบนี้ไหม <coughs> บ้านใครเป็นแบบนี้ไหมทุกคน ขอบคุณคุณซอยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณนิดยินดีต้อนรับค่ะ มาดูเด็กดื้อกันแล้ว ยินดีต้อนรับจ้า ขอบคุณค่ะ ดื้อไม่ดื้อดูเอาเองนะ <coughs> น้องก็นั่ง น้องนั่งดูอยู่ตรงนี้ ส่วนพี่ แฟรงกี้ห้ามไปปีนกรอบรูปนะ <coughs> คุณพินยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุก user เลยจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดใจให้นะคะ ไม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาโชว์เขาโชว์แบบนี้ของเขาประจำ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณการทิชา อ่า คุณอะไรเอ่ย คุณการขอบคุณที่ถูกใจนะคะ ถุงเงิน ถุงทอง มีตังสมชายยินดีต้อนรับนะ ที่บ้านน้องดื้อแบบนี้ไหมคะ คุณชิติมา ยินดีต้อนรับจ้า แล้วก็อันนี้ก็นั่งดูนะ ส่วนพี่เขาก็โชว์พาว ปีนโชว์น้องเฉยเลย อืม ขอบคุณที่ถูกใจนะ ขอบคุณที่ถูกใจให้นะคะป้าเลี้ยงยินดีต้อนรับนะคะ แฟรงกี้ อืมอืมอืม หนูเป็นแมวนะ หนูไม่ได้เป็นลิงไต่ลาวลงมาเลย คุณสายยินดีต้อนรับนะจ๊ะ แก๊งภาระแก๊ง จ้า มา มาดูซิว่าคุณเธอเขาจะลงตอนไหน <coughs> ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ บ้านเราบ้านแมวดื้อนะ อยู่เฉยๆไม่เป็น นอนนิ่งๆไม่เป็น อืม อืม แม่ไม่ช่วยด้วย เขาขึ้นได้เขาลงได้ค่ะ ขึ้นได้ลงได้ ขึ้นขึ้นเล่นเป็นประจำเลยอะ ตั้งแต่เล็กยันโตเลยนะ เมื่อก่อนเขาจะมีเดอะแก๊งเขาสี่ตัว คือแบบมุงลวดผ้าม่านเนี้ย กระจุยกระจาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ถูกใจไลค์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คุณพินขอบคุณค่ะ คุณนัทลินยินดีต้อนรับนะคะ คุณตายยินดีต้อนรับจ้า ฝากกดใจส้มๆให้หน่อยนะ ฝากกดใจส้มๆให้หน่อยนะ คุณไข่ยินดีต้อนรับนะคะ เรนูยินดีต้อนรับ อืม ลงมาแล้วมาดูชมหน้าเด็กดื้อกัน ตัวนั้นน่ะคือดื้อมาก ใช่ ดื้อมาก คุณหนูนายินดีต้อนรับค่ะ คนปีขานยินดีต้อนรับนะ เราก็ปีขานนะ คุณพัดยินดีต้อนรับนะคะ เจ้านางเบียร์วุ้นยินดีต้อนรับจ้า พี่ป๋องยินดีต้อนรับนะ ใช่พี่ป๋องคนอวดผีไหม <laughs> บ้านเราคือแบบไม่มีตัวไหนอยู่นิ่งเลยนะ อ๋ออมีตัวนึงอยู่ในรถไฟบุญช่วย ดื้อมาก ตาเอ มุตุนจ้า ชื่อแหม่มที่ชอบชมพูยินดีต้อน